I don't know what you heard about me.
จะลิงบอกว่าไม่มีใครทำให้กล้วยสุกได้สักที มาดูกันว่ารอบนี้พี่จะทำให้กล้วยสุกได้ไหม เริ่มแรกก็ต้องใส่สีเขียวไปก่อนเลย ทำให้สีเขียวมันกลายเป็นสีเหลืองกัน
คุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวคนนี้ชื่อว่าทุงทุงทุงซาฮูล่าต้องทำงานหนักทุกวันเพื่อหาเงินส่งลูกๆทั้ง 3 คนไปเรียนต่อที่เมืองนอก แต่ลูกๆทั้ง 3 คนนี้ไม่รู้เลยว่าเงินแต่ละบาทที่พ่อหามามันยากแค่ไหนเลยใช้เงินอย่างฟุ่มเฟือยไม่ว่าคุณพ่อจะทำงานหนักแค่ไหนก็ไม่เหลือเงินเก็บแม้แต่บาทเดียว
Dame un grr.
Un qué?
Un grr.
Un qué?
Dame un tu ta ta tu tu ta tu tu.
<laughs> Ok.
Dame un grr.
Un qué?
Un.
I just wanna be with you น่ารักชะมัดเลย Darling ของเขาจะเหม่ง